ก่อนจะไปดูคลิป ช่วยกันกด sub กดไลค์แล้วก็กดแชร์ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะก็อยู่กับผมไปแล้วนะครับผมนะสกาลอดนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เอาชีวิตรอดนะครับผมนะ 1.16.1 นะครับผมนะ ใน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับที่วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ไม่ได้อัดให้นะเพราะว่า งานนะครับการบ้านเยอะแล้วก็ผมแบบ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากลงคลิปไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ก็มาลงคลิปไปแล้วนะครับนะเอาชีวิตรอดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ อาทิตย์นี้จะมาแค่ คลิปเดียวนะครับ แต่ว่าผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วว่าผมจะอัดอะไร ผมจะอัดล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงที่หลัง เพราะผมกลัวจะเป็นแบบสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เนี่ยที่ไม่ได้อัดเลยนะครับ โอเคเนาะก็ก่อนอื่นที่จะรับชมคลิปนี้ช่วยกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมก่อนเลยนะครับผมนะก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคก็หลังจากที่ คลิปที่แล้วใช่ปะที่เราเอาฟาร์มวัวไว้ตรงนี้นะครับเราย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม ฟาร์มวัวก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็ผสมพันธุ์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ฟาร์มอ้อยก็ดีขึ้นนะครับแกะก็มีมากขึ้นนะครับ ไม้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา ทำการ ไปโอ้โห มันตัวแล้ววันนี้เราจะมาทำโต๊ะ enchant กันนะครับทุกคน ขอนอนก่อนนะ นอนได้ไหมเนี่ย วันนี้เราจะมาทำโต๊ะ enchant กันนะครับทุกคนนะครับซึ่ง ผมได้ obsidian มานะครับทุกคน นี่จากหมู่บ้านนะครับ ผมได้ obsidian มาจากหมู่บ้านเด้อโอ้โหพื้นเปียกเลยครับ ผมจอดทำหาพื้นเปียกเลย ก็นะครับผมได้ obsidian มานะครับผมนะจาก หมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูหมู่บ้านกันดีกว่านะครับ พื้นเปียกเลยอะฝนตกอะ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูหมู่บ้านกันนะครับเนี่ยหมู่บ้านEP ที่เท่าไหร่วะที่ผมพาไปดูก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมตัดผมขึ้นให้แล้วกัน นะครับ ก็ EP นี้นะครับที่ผมเจอหมู่บ้านนะครับ น่าจะ EP 1ไม่ก็ EP 2นะที่ผมเจอ เนี่ยครับผมก็เจอหมู่บ้านนะครับผมก็ เอา obsidian มาจากหมู่บ้านนี้นะครับผมลืมมันเป็นนี่ไงมันมีให้แบบเยอะอะผมก็เลยลืมไปดูนะครับก็เลยเข้าไปดูนิดๆหน่อยๆก็เจอ obsidian นะครับก็เลย เอามาเลยกันนะครับ EP นี้ก็จะมาทำโต๊ะ enchant กันนะครับก็ เดี๋ยวต้องไปหาแบบ obsidian อีกอันหนึ่งนะครับก็มาทำโต๊ะ enchant กันเลยนะครับ แล้ว achievement อยู่ไหน achievement นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ achievement นะครับ ตอนนี้เราได้ diamond แล้ว ต่อไปก็ตัว enchant นะครับ โอเค สวัสดีจะแกะ ก็เดี๋ยวไปเอา <coughs> เดี๋ยวไป craft เป็นที่ขุดเพชรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงเหมืองนะครับ แล้วก็ไปหาลาวานะครับ ใช่ เพื่อมาทำเป็นโต๊ะ enchant เนี่ยครับ ตอนนี้ผมแบ่งไว้แล้วเนี่ย 3 เม็ด ก็จะเหลือหมด 3 เม็ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เหลืออันหนึ่ง เพราะสมุดผมมีอยู่แล้วไง เยอะชิบหายสมุดอะเอามาจากหมู่บ้านอะ อยู่ไหนวะ ผมเอาไว้ไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยเจอแล้ว มันไม่เยอะหรอก แต่อ้อยผมก็มีเยอะอยู่นะ วัวก็มีนะครับ อ้อยก็มี อะไรก็มีหมดแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใช่ สติ๊กหายไปไหนหมดวะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค เราลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับ เราจะพร้อมกับที่ขุดนะครับ แล้วไม้ผมก็ตัดเยอะด้วยนะ ไม้ผมก็ไปตัดมาเพิ่มแล้วนะครับ โอเค โอเคครับที่ขุดเหล็กมาครับผม อันนี้ขุดไม้มา โอเค let's go เอาสัก3อันเลยไป เหล็กเยอะอยู่แล้วครับ แล้วก็ท็อตด้วย ท็อตอาร์เธอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นไงฟึบ มาทานะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไม้ไปด้วยดีกว่า เผื่อแบบจำเป็นอย่างเงี้ย ปั๊บ ลงเหมืองอันที่เดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องสมุดด้วยนะครับ ทุย ห้องเก็บของนะครับ เพราะว่าผมไปแบบ ไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ขยายห้องด้วยนะ ใช่ครับ นะครับ ลงเหมืองกันดีกว่าครับ ขอปักท็อตหน่อยได้ไหมเนี่ย ไปครับ ลงเหมืองเช่นเคยครับผม ไป ซอมบี้แม่งก็เสียงเดิมเลยชิบหาย ไปครับ ทางไหนวะ จำได้ว่ามันมีลาวาอยู่นะครับ จำไม่ได้แล้วว่าตรงไหน เสียงแม่มดเข้ามา ผมก็ไม่ลงเหมืองนะนอกรอบอะ เหมือนมาสำรวจเหมืองนิดนึงอย่างเงี้ย มีนี่ปะเนี่ย มี spawner จริงด้วยครับ แล้วก็อีกไม่กี่ EP ก็จะทำฟาร์ม spawner นะครับ ซอมบี้นะครับ เพราะเราไปเจอมานะ ผมจดพิกัดเอาไว้นะครับ โอเค ทุบเลยครับ อันนี้เราไม่ต้องนะ อ้าย โอเค ปักทอดก่อนนะครับเดี๋ยวเฮ้ย เจอเพชรครับผม โอ้ถือว่าเรื่องดีเลยครับ เอากูว่าแล้วถ้ากูมาทางเนี้ยกูคงจะเจอเพชรตั้งแต่ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้ครับแต่ในที่สุดก็เจอแล้วนะ เหมือนกูเพิ่งเจออะแต่ก็เจอครับก็ดีนะ โอเคครับ ต้องขุดรอบๆไปนะเผื่อมันมีอีก โอเค ไปครับเราไปขุดเพชรกันดีกว่าเฮ้ยผมว่านะ เราเอาไว้ตรงนี้ก่อนไหมเพชรอะผมว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวแบบเผื่อได้ฟอร์จูนจะได้มาขุดไง หรือโชคลาภอะไรที่ทุกคนรู้จักกัน ค่อยมาขุดนะครับเดี๋ยว อย่าฮะเดี๋ยวเผื่อได้ไงมันจะได้หลายเม็ดไม่งั้นกูได้ฟอร์จูน3ปุ๊บเรามาขุดได้เม็ดเดียวนะไอ้เหี้ย ลบเลยนะเลิกทำเลยนะบอกเลย เพราะตอนนี้เราก็เลเวล30แล้วนะครับ ไอเวอร์ชันใหม่ๆอ่ะมันใช้ lapis ใช่ปะ มันก็เลยประหยัดไปได้แบบไอ้นี่ไง enchant ทีละ3เนี่ย ดีตรงนี้แหละ ก็คือว่า30เลเวลใช่ปะปุ้ม เราก็จะเหลือสัก27 28นะเพราะตอนนี้ได้31ไงเวล เจอฐานก็ต้องขุดนะเพราะว่า ท็อตเราจะหมดละ โอเค เฮ้ยแต่ดีว่ะอีกเจอเพชรเนาะ เรากะจะมาเอาลาวาใช่ป่ะไปทำแบบตัว enchant แต่เจอเพชรไง ถือว่าดีนะ เจอทองครับ เมื่อกี้มีซอมบี้ใช่ไหมเอ้ยมีน้องเปอร์อะไรเงี้ย ไม่อยากยุ่งกับน้องเปอร์เนี่ยลาวาเจอแล้วครับ ผมขออุดตรงนี้ไว้ได้ปะรู้สึกเสียวๆสันหลังไอ้เหี้ยเผื่อน้องเปอร์มาระเบิด โอเคครับ ได้กี่ครั้งวะ เดี๋ยวนะ F3 H 4 ครั้ง 1 2 3 4 โอเค อย่าทำแบบผมนะครับ เป็นแบบเมื่อกี้นะถ้าไม่ชำนาญจริงอย่าทำนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงตกลาวามาก บนหัวกูเนี่ยไอ้เหี้ย เราจะมาเอาลาวาอย่างเดียวครับ เอ้ย โอเค เนี่ย เป็นหนึ่งเด้อเป็นหนึ่งเด้ออย่าทำกู โอเคเนาะ มาครับเดี๋ยวเรา ทำเป็นโต๊ะคราฟนะครับมาตรงนี้ โอเค ไปครับปุ้ม จะมา ขุด obsidian อีกสักก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับนะครับก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ไหนๆเราก็มาใช่ไหมทุกคน ไม่เอาเราจะไม่อะ โอเคกลับกันดีกว่าครับ เฮ้ยขึ้นก่อน ที่ผมไม่หาของเอาไว้รอนะเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อแบบเฮ้ยแบบ เปิดคลิปมาสวัสดีครับผมเนี่ย ไปใช่ปะแล้วพอแบบ อันนี้ผมเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาคราฟกันนะ พอคราฟไปคราฟมาก็ จบ EP อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะก็จะไม่มีอะไรทำไง ลาพีชมีอะไรด้วยวะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงหรือไม่ได้ยินก็ขอไปด้วยนะ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะครับ ก็อาจจะมี เคารพธงชาตินิดนึงแต่ผมอัดคลิปเนี่ยผมยืมไม่ได้ โอเค ใครอยากให้ผมไป PVP หรือว่าแบบอยากผมเล่น อะไรก็บอกได้นะครับ เสียวตกชิบหายเลยนะ ไมค์เบาก็ขออภัยด้วยนะหรือไมค์ดังก็ขออภัยด้วยนะ โอเคมา ก็จะ300 ซับแล้วนะครับทุกคนก็ ไปด้วยกันนะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรบ่อยมากนะครับ ก็อาจจะเห็นลงที่ลงเพราะว่าไม่ได้มีเวลานะครับเพราะว่าผมอัดไว้ดองเอาไว้แล้วไอ้เหี้ยเจอเพชรอีกแล้ว มีแตงโมมีพัมกินอะไรด้วยเนนแท็กเนี่ยของดีครับ บอกเลยของดีมีใช่อุ้ย เอาล่ะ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  ของดีครับบอกเลยของดี เอ้ย เต็มแล้วของกูเนี่ยกูสรุปกูได้ของเรียบร้อยแล้วขึ้นดีกว่าครับ เย้ได้เพชรมาเยอะเลยนะ ต้องดูครับว่าตรงนั้นมีเพชรเม็ดเดียวหรือ2เม็ดนะครับแต่ให้ผมเดาน่าจะเม็ดเดียวนะ ผมกลัวมีเม็ดเดียวมากเลยเพชรอะ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ปะเราเชื่อดีกว่าครับ เฮ้ยซ้ายดีจริงๆด้วยว่ะ เอาถ่านด้วยนะครับ ถ่านเราก็เริ่มหมดเหมือนกันแล้ว ไม่รู้นะผมว่าผมขุดถ่านเยอะขึ้นนะแต่ทำไมมันหมดเร็วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค โอเค ครับแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอกพวกเนี้ย โอเคขุดไปเลยนะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมอัดกี่ทีนะแต่คลิปนี้สั้นยาวทุกคนก็ขอให้ดูจนจบนะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ โอเคหมดละ ผมว่าเราขึ้นดีกว่าครับ แล้วกลับทางเดิมก่อน ทางไงวะทางเดิมไอ้เหี้ย เรายังหาเพชรไม่เจอนะครับ ทางขวา เจอเพชรตรงนู้น มาดูก่อนเนี่ยอุ้ย เหี้ยเกือบขุดแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยเกือบขุดแล้วไอ้สัตว์ ดูเขาว่ามีกี่เม็ดนะครับต้องดูนะ มี5เม็ดป่ะ ได้อยู่5เม็ดได้อยู่ เฮ้ย5เม็ดไม่ใช่5เม็ดแล้ว ต้องถ่ายครับผม โอเคนะครับ เอ้ย ขึ้นก่อน ปึ๊บ โอเค ไปเดี๋ยวครับผม ขึ้นก่อน ก็นะครับทุกคนก็เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อัดตอนลงเหมืองให้นะครับ คือไม่มานะครับทุกคน ก็นะครับก็ โอเคเดี๋ยวไป ทำ obsidian เลยดีกว่าก็ ผมไปเจอ อันนี้อีกนะครับ ผมก็ไปเจอพวกทองเยอะๆนะ ผมก็เลยมาเผานะครับ เนี่ย เผาเร็วชิบหายเลยเนี่ย อันนี้โคตรเร็วเพราะเตาเผาอันนี้อยู่แล้วไง ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาทำโต๊ะ enchant กันเลยดีกว่านะครับผม ฟึบฟึบ ฟึบ มันจะได้ achievement ป่ะวะ เอาไม่ได้ทำไมวะ ทำไมไม่ได้ achievement อ่ะ นี่นะครับ ระวังโต๊ะ enchant เอาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไป โอเค โอ้โห เปิดมามึงก็ให้กูวันนี้เลย ผมยังจะไม่ enchant ตอนนี้นะครับ ผมจะรอนะครับ ให้ผมได้แบบ อะไรเคๆก่อนนะครับ หาก่อน อยู่ไหนวะ โอเค ทำก่อนนะครับ เอาฟืบ โอเค ได้มา8อัน เรามีอีกครับ ไม่ต้องห่วง วางล้อมรอบก่อนดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเวล 12 ครับ ได้ Unbreaking 2 เก็บอ้อยก่อนนะครับ เอาอ้อยมาอีกนะ แต่ในนี้เราก็มีนะครับจริง แล้วถือว่าเรามาแบบทำฟาร์มอ้อยด้วยไง เดี๋ยวอนาคตต้องทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ แบบเก็บปุ๊บรวดเร็วอย่างเงี้ย มีแน่นอนครับ มีแน่นอน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค ขออีกชุดแล้วกัน นะครับ ฟึบ รออีกครับ ได้อีก2อัน หามามาอีกแป๊บ ปั๊บ โอเคครับ ได้มาอีก3อันครับ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ20แล้วได้ efficiency 3แล้วนะครับ efficiency คืออะไรครับ คือ ประสิทธิภาพนะครับ ก็ประสิทธิภาพ1ประสิทธิภาพ2ประสิทธิภาพ3ประสิทธิภาพ4ประสิทธิภาพ5อย่างงี้นะครับ หนึ่งผมขอไปหนึ่งเก็บเพชรก่อนนะที่เจอมานะ โอเคก็ เตรียมรับพีไปเลยดีกว่าครับ ยังไงพีนี้เราต้องได้ ทำการ enchant นะครับ มันเขาบอกว่าไม่ต้องถึงอันนี้ก็ได้ป่ะ ไม่ต้องถึง5ดังนั้นผมขอผสมพันธุ์ก่อนแล้วกัน เผื่อผสมพันธุ์ได้นะครับ จะได้เอามาเพาะพันธุ์ต่อ ข้าวเวอร์ชันนี้โตเร็วมากผมบอกเลย มาเร็วไอ้หนุ่มอย่า1 2 3 4 5มึงไม่มีคู่ได้ไงเนี่ย โอเค ขอข้าวพวกแกสัก2ตัวแล้วกัน ขอหนังหน่อย หนังเยอะๆอ่ะ โอ้ไม่ได้หนังเลย สักตัวไป หนัง อ๋อจะเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้หนังเลย ไม่อยากฆ่าเลยครับ เพราะมันมีน้อย ได้มาอีก3เพราะว่าพีนี้อาจจะยังไม่ได้นี่นะเนี่ย จะยังไม่ได้ enchant นะ ทำไมกูรู้สึกมันลดลงวะไอ้เหี้ย Efficiency 3 ครับ งั้นผมขอ enchant ที่ขุดผมไว้ก่อนแล้วกัน ไหนก่อนนะ enchant เรียบร้อย ได้ Fortune 2 Efficiency 3 ว่ะ Fortune 2ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะขุดไอ้นั่นได้หรือเปล่า Fortune 2มีโอกาสน่าจะสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ 25 หรือ 30 ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้า 3 มันจะเยอะมากพุ่งกระฉูดเลยอะ สัก 30 90 อย่างเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมก่อนเลยนะครับผมนะ ก็ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ EP หน้าอาจจะ ตรงเนี้ย ข้างหลังผมเนี่ย ตรงช้าเนี่ยอาจจะเต็มเลยนะครับ แล้วก็วัวอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมกันเลยนะครับผม โอเค เจอใหม่คลิปหน้านะครับ 안녕하세요.